บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำ quest นะครับ เปิดดัน Illusion Teddy Bear นะครับ เพราะว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้เลย ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะครับผม นอกจากทำ quest เปิดดันที่เป็น Main Quest แล้ว วันนี้ผมจะไปทำ Daily Quest ให้ด้วยนะครับ โดย Daily Quest นะครับ ก็จะมี สาม Daily Quest แต่จะทำได้แค่ สอง Daily Quest เท่านั้นนะครับผม เพราะอีก Daily Quest หนึ่งมันเป็น Daily Quest เกี่ยวกับบอสที่นั่นครับ มันมีเงื่อนไขอยู่ที่ยังทำไม่ได้ เดี๋ยวไปดูในส่วนสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวผมบอกว่ามันมีเงื่อนไขอะไรนะครับผม โอเค ไปกันเลยอย่างรวดเร็วจะได้ไม่เสียเวลาครับ อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ครับ ให้เราไปที่เมือง Endboard นะครับผม โดยการไป Endboard นั้นสามารถไปได้หลากหลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการกดใบ moving นี้ไปนะครับผม ใครใช้ใบ moving ในการกดนะครับ ก็เข้ามาที่ map และก็เลือกที่ village ตรงนี้แล้วก็เลือก moving ไปได้เลย โดยเราต้องอยู่ที่ channel ปกติ อันเนี้ยผมอยู่ที่ Isuzu Channel สาม มันจะใช้งานไม่ได้ และในวิธีต่อมานะครับ ถ้าไม่มี พีทวาร์ปก็ต้องไปผ่านเรือบินนะครับผม อันนั้นมันก็จะช้านิดนึง เดี๋ยวเราตัดไปเจอที่ Endboard เลยครับ เมื่อเรามาอยู่ที่ Endboard แล้ว คุณอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ของแผนที่ให้เดินตามผมมานี่แหละครับ เพื่อไปคุยกับ เอ็น พี ซี Young Man ครับผม ก่อนที่เราจะไปคุยกับ เอ็น พี ซี Young Man นะครับ เราต้องไปคุย Train Station Staff ครับ เพื่อขึ้นรถไฟไปหา Young Man ที่เมือง Endboard นะครับผม อ๋อ ผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงไม่ไป Endboard เลย ผมเลือกแผนที่ในการ moving มาผิดครับ เออ อันนี้ก็ต้องขออภัยไปด้วย ก็ใครอยู่ Endboard ก็เดินตามผมมานี่แหละ แล้วจนกว่าจะเจอ Young Man นะครับผม แล้วก็เลือกคุยกับเขาครับ เราก็จะได้รับ quest มาเขาก็จะให้เราไปหาสตีเฟนครับ ก็จะอยู่ที่ชั้นหนึ่งของเหมืองในเมือง Endboard ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการไปไปยังไงครับ เออพูดง่ายๆครับ มาจุดเหลืองตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ผมก็เดินมาอย่างไกลนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมกอคลิปเร็วๆให้ครับ เมื่อมาถึงจุดสีเหลืองตรงนี้ในแผนที่ก็ให้คุยกับ teddy bear ตัวนี้ครับ เมื่อคุยกับ เอ็น พี ซี หมีตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ให้คุยกับตัวในสุดตัวนี้เนาะที่ quest เด้งๆอันนี้ครับ เลือกคุยครับ และก็เมื่อคุยเสร็จแล้วก็ให้คุยกับแสงสีรุ้งที่เขียนว่า entrance ครับ แล้วก็เข้าไปครับ เมื่อเข้ามานะครับ ให้เคลียร์มอนก่อนนะ ก่อนที่จะคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ เพราะว่าเวลาเราขยับตัวมาอีกช่องหนึ่งอ่ะ มันจะเป็น Dialog Auto เลยนะครับผม หรืออาจจะเดินไปตรงที่อื่นก่อนก็ได้แล้วค่อยกลับมาคุยนะครับ คุยกับเขาสองรอบครับผม เขาจะให้เรากลับไปหายังแมนครับ เราก็เดินออกมาจากตรงนี้แล้วก็กลับไปที่เมือง Endboard เพื่อไปคุยกับยังแมนได้เลยครับผม กลับมาจากในเหมืองก็มาคุยกับยังแมนครับ เขาก็จะให้กลับไปหาสตีเฟนในดัน Illusion Teddy Bear ครับผม กลับมาคุยกับสตีเฟนอีกรอบนึง หลังจากคุยกับสตีเฟนใช่ไหมครับ มันก็จะมี quest ขึ้น และก็ให้ไปคุยกับจุดเหลืองที่เราเห็นในแผนที่ครับ อ๋อ นึกว่าวิ่งไม่ได้ วิ่งได้นะครับ เราก็เดินมาใกล้ๆกล่องครับ มันจะมี Dialog Auto อย่างนานเลยนะครับ ใครยืนไม่ไหวก็ระวังหมีไว้ด้วยนะ ยืนแอบๆหน่อยนะครับ เมื่อเราคุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะได้รับ quest มา เขาก็จะให้เรากำจัด Red Teddy Bear สิบ ตัว Yellow สิบ ตัว และก็ Green สิบ ตัวนะครับ และก็ไปส่ง quest ที่สตีเฟนครับผม เมื่อเรากำจัดครบทั้ง สิบ ตัวในแต่ละสีที่เขาให้เรามา เราก็กลับมาคุยกับสตีเฟนครับผม เราก็จะเป็นการจบ Main Quest นะครับ Illusion Stone มา ห้า เม็ดครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของ Daily Quest กันเลยนะครับผม เมื่อเรารับ quest นะครับ แล้วเขาก็จะให้เรากำจัด Hard Working Pitman สิบ ตัว Soul Fragment สิบ ตัวหรือ สิบ อันเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ Devouring Obsidian นะครับ อีก สิบ ตัวนะครับ ไอ้เจ้าตัว Soul Fragment นะครับ ก็จะคือตัวแร่แบบนี้เนาะที่เราต้องกำจัดนะครับ มันไม่ใช่ของนะ มันเป็น monster เมื่อเรากำจัด monster ทั้ง สาม ชนิดเรียบร้อยใช่ไหมครับ เราก็กลับมาคุยกับเจ้าสตีเฟนครับผม เราก็จะเป็นการจบ Daily Quest แรกก็คือ Daily Quest จงหนีไป และก็จะได้ Illusion Stone มาเพิ่มอีก หนึ่ง เม็ดครับผม Daily Quest ถัดมาครับ ก็จะชื่อ Daily Quest ว่าสิ่งที่ไม่ควรจะมีชีวิตครับ Quest มันก็จะอยู่ถัดจากตัวสตีเฟนขึ้นมาหน่อยชื่อว่า Gloomy Teddy Bear เลือกคุยกับเขาครับ เขาจะให้เรากำจัด Red Yellow Green Blue และก็ White นะครับ อย่างละ สิบ ตัว เมื่อเรากำจัดครบนะครับสำหรับหมีทุกสีเนาะเราก็กลับมาคุยกับกัมมี่ครับผม เราก็จะได้ Illusion Stone มาอีก หนึ่ง ชิ้นครับ และในส่วนของ Daily Quest สุดท้ายก็จะอยู่เยื้องมาทางขวานะครับ ก็คือ Pottery Teddy Craftman นะครับ Daily Quest ทั้ง สาม Daily Quest อ่ะจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้คือตัวสุดท้ายนะครับ Daily Quest นี้ก็จะชื่อขึ้นว่า Daily Quest แสงสว่างกลืนกินความมืดมิดนะครับ เมื่อเรารับ quest เรียบร้อย เขาจะให้เราไปกำจัด Shining Teddy Bear ครับ โดย Shining Teddy Bear นั้นมันก็คือบอสของดันนี้ครับผม ผมก็เลยถึงบอกตั้งแต่ต้นคลิปว่า Daily Quest ที่ สาม เนี่ย ผมคงมิสามารถที่จะทำให้เพื่อนๆดูได้ โดยการที่จะทำให้บอสเกิดนั้น เราต้องฆ่าหมีแต่ละสีให้ครบ สองพันห้าร้อย ตัวนะครับ ก็คือหมีแดงเขียวฟ้าอะไรอย่างเงี้ย อย่างละ สองพันห้าร้อย เท่านั้น บอสถึงจะเกิดไม่ใช่ฆ่าทุกสีรวมกันแล้วบอสจะเกิดนะครับ ก็เลยยกยอดว่าทำให้ไม่ได้สำหรับ Daily Quest นี้ แต่ก็จะบอกรายละเอียดไว้ให้แบบเมื่อกี้นะครับผม เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ Illusion Stone มาอีก หนึ่ง เม็ดนะครับผม ก็เป็นอันจบทั้ง Main Quest และก็ Daily Quest ของดัน Illusion Teddy Bear ครับผม เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิป เดี๋ยวเราไปสรุปอะไรกันนิดหน่อยครับ เมื่อเราทำครบทั้งหมดอย่างที่ผมได้กล่าวมา เราจะได้ Illusion Stone มาทั้งหมด แปด ชิ้นในครั้งแรกนะครับผม ถ้าคุณได้ฆ่าบอส แต่ถ้าไม่ได้ฆ่าบอสก็ เจ็ด ชิ้นเท่าผมในครั้งแรก แล้วก็วันต่อๆไปก็เป็น สาม ชิ้นต่อ หนึ่ง วันครับ ผมขอบอกแบบนี้เลยว่าที่ดันเนี้ยโหดเกินไปครับ ผมเอาไอเนี้ยไป หกสิบสาม ชิ้นเหลือกลับมาแค่เนี้ย ผมมาประเมินมันน้อยไป ผมคิดว่ามันจะเฮ้ยเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ มันคงแบบด็อกดอยอะไรแบบเนี้ย จริงๆมันโหดมากครับ ไม่เหมาะที่จะมาเก็บเลเวลตอนช่วงเลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบ เต่าหลากสีที่ชั้น สอง ที่มี skill มากมาย ยังไม่โหดเท่าดัน Teddy Bear ที่นี่เลยนะครับผม อันนี้โหดมาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังไม่แนะนำให้มา และก็การทำ quest ถ้าใครไม่ไหวทำแค่ main quest พอเลิก และ Daily Quest ไม่ต้องทำครับ ไปเอา Illusion Stone ที่ดันอื่นดีกว่า หรือบางดันได้ถึง สาม อันอย่างเช่นดัน Moonlight นะครับ แต่ชีวิตดีกว่านี้มากๆครับ ไม่ต้องมาทำที่นี่ ก็ทำให้ดูไว้เป็นไอเดียเผื่อใครของถึงแบบผม ผม one hit ทุกตัวก็ยังเหนื่อยครับ ส่วนที่นี่นะครับ ผมมาครั้งแรกก็แจกโชคผมเลยครับ นี่ได้การ์ด Soul Fragment Card นะครับ M A T K บวกห้า Damage ทางเวทต่อศัตรูขนาดกลาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปขายดูนะครับ ว่าจะขายได้ออกในราคาเท่าไหร่นะ Day วัน และก็ชั่วโมงแรกๆที่เกมอัปเดตเข้ามานะครับผม โอเค ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงผมก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe หลังลงคลิปใหม่และ stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม